โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นกันใน map อะไรนะออโต้
All star tower defense ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะจอยกับน้องเรานะคะ คือ วัน เอ วัน เอ ดับเบิลยู สามตัว เลขสี่นะคะ ไม่รู้ว่าตั้งชื่อจากอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า แมปไปเล่น map ไหนมันเนี่ย ไปเล่น stage ไหน
น่าจะ stage ตามที่จีอิงเล่นเลยครับ
ฮะ
ถ้าจีอิงเล่นโหมดไหนเสร็จจริงก็ไปต้องต้องไปด่านนั้นต่อไปเรื่อยๆ
อืม คือเราไม่ค่อยมาได้ได้เข้ามาเล่นเกมนี้บ่อยนะ คือออโต้ก็จะเป็นคนที่พาเล่น
แล้วอย่างนะครับ
<laughs> แป๊บนึงเพิ่งเข้าเกมอ่ะ อ่า เจอชื่อออโต้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวโต้อยู่ไหน เดี๋ยวเราขอปิด leaderboard แป๊บนึงนะคะ <laughs> เพลงคือตืดมาก วัน เอ ไปตรงไหนดี
จีอิงเล่นมาสี่หนก็จีอิงต้องไปกดคำว่า summon ครับ
ไปกดคำว่า
summon ครับ
summon อ่ะ โอเค
อ่าสุ่มหนเลยครับสุ่มสุ่มสุ่มไม่ใช่สุ่มหนดิเออ
น้องบอกให้สุ่มเราก็สุ่มมันนะคะ
อ๋อตัวนี้ก็ตีแอร์ได้นะไม่รู้ว่าตีแอร์ได้จริงหรือเปล่า
โอเค งั้นเอา
สุ่มอีกสองสุ่ม
สุ่มอีกเหรอ
โอ้ยหมดหมดแล้วไปรับเพชรไปรับเพชรเทส
หมดแล้วมีเจมไม่พอ ไปใน task โอเคก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้ามาใน
โอเค
task เราก็จะได้ อ๋อ เราก็จะได้เพชร
ใช่แล้วทำไมจีไม่กดรับล่ะจีไม่กดรับเลยทำไมต้องกดรับสักทีได้ไหมโอ้โหโอ้โหได้เยอะวะ เฮ้ยโคตรเยอะ
อ๋อ รัวเลยอะ <laughs> โอเค หมดแล้ว
summon กับ summon ต่อเลย
โอเค
เผื่อได้ตัวห้าดาว
เราก็ summon ไปเลยนะ
เผื่อได้ห้าดาวโอ้ย
อ้า ได้ซ้ำอ่ะ <laughs> ทำไมสุ่มได้ซ้ำล่ะ
เดี๋ยวต้องซ้ำไม่ซ้ำ
โอ๊ย ผมเท่มากเลย ชอบผม
ต่อเลยต่อเลยเฮ้ยโอ้ยทำไมมีเยอะจังวะ มีเพชรเยอะมาก จอนจู จูดี โอ
โอเค ตอน้นี้เราอยู่ในกำลังอยู่ในช่วงสุ่มกันนะคะ
ว้าวสี่ดาว เมื่อกี้นี้ที่จริงได้สามดาวได้สี่ดาว
อ๋อหมดแล้ว
เออ
เพชรหมดแล้ว โอเค
เอาเท็กซ์เท็กซ์ยังไม่หมด
อ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ อันไหนอ่ะ
ไดที่ไดเท็กซ์
อ๋อไป Daily Task
summon ครบแล้วครับโอ้เจ๋งมาก
เรียบร้อย
กด summon ต่อเลยครับกด summon ต่อ
ติ๊บ โอ้ โอเค
โอ้มีหลายครั้งนะเนี่ยอ้าวตัวเดิม
ได้ตัวเดิม <laughs> ซ้ำๆ ซ้ำๆ เดี๋ยวนะ อ๋อ แต่ตัวเดิมที่ได้มันสี่ดาวนี่
ใช่ครับคือว่าใช่ครับ
ใช่ไหม งั้นเจ๊ควรจะไปเปลี่ยนอะไรออกไหม
อยู่ทน
อืม
ตัวสีดาวอะดีอยู่แล้วครับ อ่าผมแนะนำให้ ผมผมแนะนำให้เก็บนารุโตะเอาไว้เพราะว่ามันจะสามารถเอาอีโวได้มาขึ้นไปข้างบนก่อนครับ
โอเคฮะ
เอาโกคูออก
เอาโกคูออก
กดกดกดคลิกที่โกคู
อ่ะฮะ
กด
แล้วก็
ใช่
unequip แล้วก็ให้ไปกดอันไหนแทน
นี่
inventory แล้วกด
แล้วก็กดตรงนี้ตรงนี้
นี้แทน แล้วก็กด equip มาเลย
ใช่ กดลงมากด
โอเค
inventory กด inventory
โอเค
แล้วก็กดตรงนี้
กดทำไม
สี่ดาวหมดแล้วอ่ะก็กดคลิก
อ้าว ถ้า equip มันก็จะเข้ามาแทน
เอานารูโตะเอานารูโตะเองเอานะ
เอานารูโตะออกเหรอ
ใช่ครับ มันโตะมันสามดาวเองไม่สี่ดาว
อ๋อ โอเค ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเอาตัวที่ดาวสูงกว่าที่เราสุ่มได้มาลงแทนนะ โอเค
มันอยู่ก็ต้องกดตรงนี้
เรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนการเตรียมการก่อนเข้า โอเค เราต้องไปไงต่อ โตโตนำเลย โตอยู่ไหนอะ
นี่
ไหนอะมองไม่เห็นอะ
นี่ตัว
ไหนอะเจอแล้ว
นี่คนนี้
โอ้ โตหัวโล้น
ไม่ ตัวมันไปแข่งกับชื่อแล้ว
อยู่ไหน
นี่นี่นี่คนนี้แต่งตัวสีน้ำเงิน คนนี้
โอเค อ่ะ
ตามมาคนนี้ใส่ชุดสีผม
เจอแล้ว ไปไหนอะโตนำเลย โตนำเลย
ตามมาตามมากดวิ่งได้นะ กดวิ่งกดวิ่ง วิ่งได้ทุกทาง ไปไปไป
โอ้
ธนาคาร
โต โตเขามีไอ้นี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ธนาคารได้เลย
<laughs> ตาส
ยากุซ่า
เล่นอันไหน
สตอรี่โหมด
โอเค
จริงมันไม่ถึงตรงนั้นเลยนะ มันเป็นไม่ถึงเลยที่
ใช่ พี่อิงเพิ่งเลเวลหกเองอะพี่โตพามาเล่นพี่อิงครั้งก่อน พอพี่อิงแบบไม่ได้เล่นก็คือ เอ๊ะ พอเล่นครั้งนั้นไปพี่อิงก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
มามามา โอ้มา
มาเลย
ตามผมมาจริงเข้าไปเปิดเข้าไปเออเข้าไปเข้าไปในนี้เออเข้าไป
อ่าโอเค เข้ามาแล้ว
กดไปที่คำว่า beginner state state
Beginner Saga โอเค
กดเข้าไปว่า station สามสามกดตรงนี้กดตรงนี้
กดอันนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ yes โอเค โอเคเข้าแล้ว
แล้วก็กด Quick Start ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ปกติเวลาตอนที่เราเคยเล่นครั้งก่อนเหมือนออโต้จะเป็นคนสร้างห้องใช่ไหมนะ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเข้าใจว่าพี่ว่าจริงต้องให้มาก่อนแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ละ
เอ๊ะ แต่ Quick Start แล้วมันไม่ไปอ่ะ
รอไปก่อนเดี๋ยวมันก็ไป
รอนานจัง
โอ้ทำไมรองเท้ามันอยู่แค่สี่ห้า อ๋อจริงกด quick start เร็วไป
อ่ะโอเค
รอไปก่อน
หายัง
อืมก็ออกโอเคโอเคเลฟฟูมาแล้วมาแล้ว น่าจะน่าจะได้ละ
กำลัง ไม่รู้ว่ามันใกล้จะถึงช่วงออกตัวไปยังอ่ะ เพราะว่าของเจ๊มันไม่มีนับเวลาอะไรเลยนะโตะ อืม
ไม่เป็นไรไม่ต้องเข้า มันน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละไอสกาย
มันเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ออโต้เปลี่ยนเป็นโต้เป็นคนสร้างห้องแทนได้ปะ
ได้
โอเค exit ไปก่อน
ไม่ใช่ว่าตัวสร้างห้องเสร็จจึงเข้าเราเราว้าไปแทนนะ
เฮ้ย เจ๊กด exit มาแล้ว โต้ไปสร้างเลย อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ
โอ้
โอเค
ด่านที่สามด่านที่สามด่าน
อ้าว
เข้ามา
โอเค เข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ยอมกด quick start ให้อ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
กดเริ่มกดเริ่มให้อ่ะต้องออกจากเกมแล้วเข้าใหม่แล้วอ่ะ
อ้าว
เออเข้ามา เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่
งั้นถ้าเกิดว่าเรา restart ตัวละครจะได้ไหม
ไม่ต้องครับ leave leave แล้วเข้าใหม่เลย
โอ้ย
ง่ายกว่า
โอเค เราต้องมา leave และเข้าใหม่นะคะตอนนี้ ออโต้เข้าใหม่ไปแล้วเหรอ
ใช่ leave ออกแล้วเข้าใหม่มาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเจ๊กดจอยโต้ไปนะ เมื่อกี้เหมือนมันจะมีปัญหาคือกด Quick Start ไม่ได้นะคะ คือเข้าไปในห้องเดียวกันได้ แต่ว่ามันไม่ยอมให้กดเริ่ม
แสดงว่ามันต้องอันนี้
ใช่ไหม เออ อ้าว เข้าไม่ได้ซะงั้น
โอ้มีตัว มีตัว
โอเค มาแล้ว
อ่า โอ้ตัวให้เราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หน้าปกนี่ยังหน้าคุ้นๆเนาะ หน้าปกเกมอะ
ใช่ไหม มันมีโกโจด้วยนะในเกมนี้
เยี่ยมไปเลย
โกโจก็ถามว่า damage มันเท่าไหร่ damage ตั้งห้าร้อย
รอ อันนี้เจ๊ก็ไม่รู้นะ
โอ้แต่โคตรกากอะสำหรับผมมาโคตรกากเลย
เกิน ไปโอเค
เพราะว่า
ไปตรงด่านสีม่วงเลยนะ
ใช่ ผมขอตัวไปรอผมขอตัวไปรอใช่ ใช่ไปด่านสีม่วงไปรอผมเลย ไม่เป็นไรยังไงผมก็ ขี่ทรายไปไปทันอยู่แล้วล่ะ
โอเค เจ๊เข้ามาแล้ว โต้มาเลย
มาทันมาทันเวลาพอดี
อยู่ไหนอะ โอ้ มาแล้ว ไป โต้เข้าเลยกันดีกว่า เรา
เข้าตรงนี้เดี๋ยวขอปิดก่อนไม่งั้นมันจะแหลกเกินไปนะครับ
โอเค เอา empty นะ ห้องว่าง อ้าว เข้าไม่ได้ The host has not select a mission
อ๋อ มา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 เอ้ยเข้ามาที่
โอเค
เริ่มโอเคเริ่มแล้ว
อ่า
แสดงว่าเมื่อกี้นี้กดโอ้จริงจะกดเร็วเกินไปเนี่ยกดกดปุ๊บกดเริ่มเลยอ่ะเหมือนแบบมันเพิ่งจะโหลดเตรียมตัวโหลดเสร็จอะ
อ่า ก็คือเราต้องเผื่อเวลาให้มันดีเลย์หน่อยใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นมันจะแหลกมันจะช้านะครับโอเค
โอเค ตอนนี้เราเข้ากันมาได้แล้วนะคะ โอเค โอเค โอเค
อยากได้ตัวห้าดาวตัวนี้อยากได้หนวดขาว
อยู่ในการ์ตูนวันพีซใช่ปะ
ใช่ครับอยากได้มาก
เออ แต่เจ๊อิงไม่ค่อยรู้ละเจ๊อิงไม่ได้ดูเทือกหนึ่งจะดู
แล้วกูโจล่ะจริงอยากได้
อยากได้
ว้าว
แต่ตอนนี้คือกำลังรอไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรา
จูจูสึไคเซ็นภาคสองอยู่ <laughs> รอแล้วรอเล่า
โอ้จริงจริง จากนี้ได้ไหม เอาโหมดยากไหมจริงเอาโหมดยาก
อ๋อด้านนี้เหมือนเดิมเหรอ เอา normal normal ยังเอาธรรมดาก่อนใช่ไหม
โอเคก็ได้จริงจะเอายากแต่ปกติจริงเอายากไหม
โอ้ ได้หมด งั้นเดี๋ยวพี่อิงอ่ะ
อืมตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้
โอเค
โอ้ยแสงสายวินเนอร์ป่ะ เออจำชื่อ
ไม่รู้อ่ะ แล้วน้องคนนี้เขาทำอะไรได้อ่ะ
เออมันยังตีไม่ถึง แต่คนนี้แต่ตัวนี้มันตีไกลกว่า อืมแต่ไม่ใช่แสงสายวินเนอร์หรือเปล่านะ ขอดูชื่อนี้ ไม่มันไม่มีบอกชื่อ
คือ ครั้งที่แล้วที่มาเล่นนะโห เราแทบไม่ได้มอง แทบมองไม่เห็นตัวไอเนี่ย ตัวฝั่งที่จะมาทำลายฐานเราอะ
อืม
แป๊บเดียวหายเกลี้ยง
มันต้องเอาตัวนี้เอเลน
อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ ลองวางไปก่อน
เนาะ
มันคือตัวอะไร
อืมคือว่าเป็นตัวที่ดีโอ้เป็นตัวใช้ปืนมันมี ability ตอนหลังครับมันตีมันยิงแรงมากมันยิงแรงมาก
ต้องรอ ต้องรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ รออัปเกรดอยู่ดี
ใช่จริงดูนี่จริงดูหันมามองหน้า
อ่ะเดี๋ยวจะลองอัปเกรดตัวนี้ก่อน ฮะ
ลองมามองหน้าตัวนี้ดูที่ผมเรา ดู skill
มืดเชีย
ตัวนี้มันคือเอเลน
รอ
ใช่มันคือเอเลนเห็นไหมท่านไหมในเรื่องไททัน
อ๋อ ในเรื่อง Attack on Titan ปะ
ใช่
โอเค
จริงๆก็ไม่ได้อยากได้หรอก
อ๋อ มันก็ยิ่ง อ๋อ ทำหน้าที่เป็น carry
จริงๆอะผมไม่ได้อยากได้เอเลนเลยแค่จะสุ่มเอเลนดีๆมันก็เอเลนมันเป็นตัวห้าดาว
อ๋อ
แล้วคือสุ่มแค่ครั้งเดียวมันก็ได้เฉยเลยอะ
เอาว่ะ คนเรามันจะมีโชคนะนะ
คือตอนแรกผมอยากได้หนวดขาวที่หนวดขาวนะจะหมดเพชรไปตั้งหลายเพชรยังไม่ได้อะทำไมทีตัวที่ผมไม่ต้องการอะยังได้อะ
<laughs> เอานะ
มันเป็นสิ่งที่
แล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ย
ผิดชะตากรรม
เอาวางไม่ได้ อ๋อ เมื่อกี้เงินไม่ถึงหรือเปล่านะ
ใช่ ยังไม่มาถึงตัวนี้ตัวอะไรนะ ผมว่าจริงควรขายตัวนี้ทิ้งเพราะตัวเพราะตัวนี้ทิ้งเออ ตัวนี้ เพราะตัวเนี้ยมัน มันมันโกงเกินไปอ่ะ
เอ้า ก็ดีไง เราจะได้ชนะไงโต้
แต่เราจะได้สกิปตัวอื่นด้วยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะ
แต่ที่เจเห็นคือแบบ skill มันอลังการอะ
ใช่จะไปคิดนั้นแหละ โอ๊ย skill เมื่อกี้มันใช้อะไรนะมันเป็นแบบนี้ อะไร
โอเค
มันใช้อะไร
ตอนนี้คือก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะ ด้วยความที่ว่าเป็นโหมด normal ด้วยก็เลยแบบจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจัดการง่าย แล้วเราก็กอบกับเราได้ตัว
มันใช้ไอ้นี่ของของของไหน
ฮะ
ของไอ้ตัวนี้มันใช้ นี่ใช้
ฟาสอะ
โอ้มันตัวแรกหมดเลย เออเอเลนมาแล้วเอเลนมาแล้วไททันมาแล้วผมคิดดูตัวชื่อ
อ๋อ อ๋อ มีไททันออกมาจากฐานเราเหรอ
ไหนดู
อ๋อ เพราะว่าตัวของออโต้ใช่ไหม
เอเลนไงเอเลน
ทำไมปากเอเลนเขาวาดเขาทำไปแบบนั้นนะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนคนกำลังเหวออะไรสักอย่าง
เฮ้ย skill ตัวนี้มันเท่มากเลยผมจะ สายฟ้าปล่อยออกมาแล้วปาระเบิด
เยี่ยมเลย เดี๋ยวลองอัพตัวนี้ดู
เอเลนขั้นสุดท้ายโคตรโหดมันจะเรียกไททันน้ำแดงออกมา
โอ้ คือจริงๆเราน่าจะใช้โหมดเราน่าจะเล่นโหมด Extreme กันได้นะโตด้วยความแข็งแกร่งของตัวที่เรามีอ่ะเจว่าเราน่าจะเล่นโหมด Extreme ได้
หมดผมที่ไม่มั่นใจนะเพราะว่าหมด
ทำไมอ่ะ มันไม่เหมือนโหมด Hard เหรอ
อืม มัน extreme ตอนเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกมันจะมีตัววิ่งเร็วออกมา ในตัววิ่งเร็วได้หกร้อยยี่สิบห้า
อืม
นั่นแหละสาเหตุทำไมผมบอก
เราอาจจะโจมตีกันไม่ทันถ้าอัพเลเวลไม่สูงพอใช่ไหมล่ะ
น่าจะนะ แต่ถ้าแสงสารมันน่าอาจจะต้านได้อยู่แล้วก็เอเลน น่าจะน่าจะโหมด extreme รอดหรอ
เออเจ๊ว่าน่าจะโหมด Extreme รอดนะ พอมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ท้าทายอ่ะ
ไม่ท้าทายไม่ท้าทาย
<laughs> มันไม่ท้าทายอ่ะ เข้าใจปะ
ไม่ท้าทายไม่ท้าทาย ชอบเขาพูด
อะไร
ไม่ท้าทายใช่ไหมจริงของพี่เรื่องอะไรจริงจริงจริงได้
อะไรกันจ๊ะ
โอ้โห ขนาดโต้เล่นกับเพื่อนห้าจุดสิบยังไปไม่ค่อยรอด
จริงดิ Extreme อะนะ
โอ้โหหลังด่าหลังๆมาเล่นด่านต่อไปโคตรโหดอ่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเจ๊อัพตัวไอ้นี่เอา
นี่อัพเต็มแล้วอัพเต็มแล้ว มันใช้ skill อะไรวะ
แต่ตัวนี้เท่นะ ปล่อยพลังสีฟ้าฟ้า
มันใช้
Spirit Detective
เฮ้ยตัวนี้มันใช้อะไรกัน เฮ้ยตัวละครของมันใช้อะไร อ๋อ
อันนี้คือมันมีให้ skip wave ด้วยเหรอโต
เนี่ยโอ้โหการโจมตีสิบวิถึงจะตีได้รอบเดียว
อะไรเหรอ หมายถึงตัวไหนของตัว
หมายถึงตัวเนี้ยตัวเนี้ยของผมเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นสายฟ้าแบบทำให้หินทะลุขึ้นมาแต่ damage ก็สามร้อยยี่สิบนะก็โอเคอยู่ แต่มันโจมตีสิบวิอ่ะ
ก็เหมาะสมกับเวลา
นี่คุณดูนี่ คือ
ของเจ๊ตัวเนี้ยคือไอ้นี่แล้วนะ เอ่อ max แล้ว
อืม จริงลองหันไปดูข้างหลังดิโอ้โห แค่นี้เอง
โห
จริงรู้ไหมว่าเลือดมันเท่าไหร่เลือดมันประมาณ ประมาณสามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
รู้ไหมซิกแพคมันเหมือนอะไร
อ่ะ
เหมือนหมู เอาซะหิวเลยอ่ะ อยากกินสามชั้นจังเลย เนี่ยดูดิ น่าจะติดมันด้วยนะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่มันคือมัดกล้ามเนื้อ
คือ เลือด จริงๆตัวเนี้ยมันชื่อว่าไททันหกสิบเมตรมันไม่ได้ชื่อหรอกได้แค่ฉายาแล้วเลือดของมันก็อยู่ที่สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้ ตัวกราวเนี่ยที่ให้ที่ยิงปืนเนี่ยก็คืออัพเต็มแค่เลเวลสองเองอะ อืมแล้วมันจะไปได้ขนาดไหนวะเลเวลสอง
นี่ต้องเจอตัวในวันพีซของผมนี่ เฮ้ยอูซบ
โอ้ นี่เลเวลสิบแล้ว ถือว่าโอเคเลยนะ
วันนี้ผมว่าจริงน่าจะไปได้หลายขาแล้วนั่งดูจริงเลย
อะไรนะ
ขาแล้วพี่นั่งดูจ มีแสงอุตสา วางแค่
อ้าวออโต้
วางแค่เอเลนช่วยก็พอผมว่าจริงยังไงก็ไหวเชื่อผมที่มีแสงอุตสามีแสงอุตสาจะกลัวทำไม
แต่ชอบตัวยิงปืนอะหล่อนรัวมาก I love
ไหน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 
ก็ตัวเนี้ย
ต้องกดคลิกเข้าไปที่มัน
เนี่ย
เก็บ คลิกไป เห็นเห็นสะเก็ดปืนที่มันเป็นไฟป่ะ มันจะยิงใส่ศัตรูแล้วศัตรูก็จะติดติดไฟเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยอะ
แสดงว่าศัต
คือมันยังไม่ทันได้ทันได้เข้ามาในวงโจมตีมันก็ตายแล้วไม่ทันได้เห็นว่าติดไฟอะ
เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันโกงอุตสา อุตสา อุส
wave clear แล้ว เนี่ยเหลืออีกแค่สอง wave สาม wave เองอะ อืมเกมนี้จบเร็วกว่าที่คิดแฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวซื้อแก๊สอีกตัวละกันพอไหม
โอ้โคตรเนี่ย
ชอบจะชอบตัวยิงปืนอุ้ยแต่เพลงมันมากเด้อ
ไม่ใช่เพลงนี้ โอ้โห
เปิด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 
ใช่เพลงมันจริงเพลงมันจริง
<laughs> จริง
จริงเดี๋ยวจริงจะจริงจะเห็นจริงจากที่
หึ
หมู่บ้านดาวนารุตอนนี้มันจะกลายเป็นหมู่บ้านไททันพิซซ่า
เราสามารถยืนบนนี้ได้ไหมว้าวอย่างน้อยก็ยืนได้ไม่เหมือนต้นไม้ <laughs> ต้นไม้คือทะลุไปเลยจ้าอุ้ยทำไมมันมาเยอะจังอ่ะ
นี่จริง จริงลองดู This is Eren
อุ้ยมันมารัวๆเลยอ่ะแล้วมาเยอะมากอ่ะ
พ่อผมเป็นคนวางเห็นเอเลนที่เข้าไป
โอ้โหเออสมควรที่มันจะเยอะนะเพราะว่าออโต้วางเอเลนไปหลายตัวมาก
แต่ตัว
โอ้โห
ยังอัพได้เต็มสิบดามเลือดสามพัน
อืม
โกง
จริงๆเราน่าจะไป extreme ได้ไหม
ไม่รู้ ก็ไม่เคยเล่นก็ไม่เคยเล่นโหมด extreme ตอนตอนแรกๆผมไม่คิดว่าจะเล่นโหมด
ฮะ
extreme หรอก
หรอ แล้วมันเป็นไง
เพราะ เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะมันจะมีตัววิ่งเร็วพอวิ่งเร็วเสร็จเลือดมันก็โคตรจะเยอะ
อืมก็คือ
แต่ถ้าเป็นไท เป็นไททัน
ถ้าวิ่งหลุดไปปุ๊บก็คือฐานเราดับได้เลย
แต่ถ้ามีวิสวิสก็คือตัวที่เลือดฐานทำให้ฐานเราเลือดเยอะอาจจะปาไปสามพันเลยก็ได้บางครั้ง
อืม
เลยต้องมีวิสเอาไว้ ไม่รู้ทำไม สร้างตัวนี้วิสวิส
ก็คือหายไปไวมากนะยังเดินมาไม่พ้นขอบเลยอ่ะเออ
ผมต้องการเงินน่ะ ไททันมันไททันมันออกมาช้า ออกมาช้าเกิน
ออกมาช้าใช่ไหม เอ้ยแต่อัพเต็มยังอ่ะ
ยัง
อ๋อเหลืออีกขีดสุดท้ายเหรอ
ยังยัง ก็มีอีกหล ใช่ถ้ามันอัพไม่เต็มแต่อัพไม่เต็มก็สวยนะ
แป๊บนึงนะบ้านเราคือตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เลือดตั้งร้อย ใช่เลือดพันสองสามร้อยสาม
เลือดสามร้อยสอง
ร้อยแล้ว
โอ้โห ดูสิ มีเลือดตัวตัวไหนเยอะถึงสามร้อยบ้าง มีนะ
บอสไงพี่บอสไงพี่ ก็บอสก็ได้แต่ใช้กดตัวเลือดปกติทั่วไป
อืม
ถ้าจริงว่าเลือดเลือดผมกับอาจิงไปลงดันแล้วซึ่งจริงจะได้วิสมา วิสก็คือตัวเพิ่มเลือดฐานแบบทวีคูณแล้วก็ให้เงินเรามา ทีละหลายร้อยด้วย
อ๋อ
แบบทำเพิ่มเลือดฐานมันให้เงินด้วย
อ๋อ เออเออเออ
ผมก็มีอยู่นะให้ผมโชว์ไหม มันมันบวกเลือดฐานมันสองร้อยมันก็สองมันเกินสองร้อยได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ไหน ฮะ เอาเหรอ ตอนนี้ก็คือเรื่อยๆเลยนะ เราสิบห้าแล้ว เราน่าจะชนะแหละ ดูจากรูปการ
ใช่ ไททันยังอัพไม่เต็มเลยอ่ะ โอ้ยไม่ได้วางตัวทำเงินด้วยอ่ะไม่ได้วางเซลต้า
เออใช่ เหมือนครั้งที่แล้วที่โต้เล่นโต้จะมีตัวทำเงินที่
จริงๆผมมีตัวทำเงินสองตัวแต่ผมผมผมอารมณ์เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมเขิน
mini boss คือมาแล้ว แล้วก็ไปแล้ว
อ่ะ
ชนะแล้ว
อะไรอ่ะ
เราใช้เวลาหกร้อยหกจุดหกไหมวินาที
เฮ้ยเออจริงถ้าจริงโกคูจริงอาจจะไปทำโกคูสี่ดาวได้นะ เออ
นอ
ถ้าจริงได้ตัวเมื่อกี้นะไอตัวมัน drop drop เมื่อกี้นะอาจจะเอาไป evolution โกคู เป็นการที่เอาโกคูมาฟิวชั่น กันแล้วเสร็จก็เอาตัวพวกนี้ไปผสมด้วยแล้วก็จะทำเป็นตัวใหม่ออกมา เข้าใจหรือไม่เข้าใจ
อืม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเลเวลก่อนแล้วกลับมาเจอกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ก็พวกเราไปก่อนละ บ๊ายบาย